ก็สรุปนะคะก็คือว่า
ค่ะ
มาดามเลเอาตัวเลขของ พระธุดงค์พระธุดงค์ไปเสี่ยงฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ ไปเสี่ยงฝันแล้วก็
เสี่ยงฝันอยู่ สามคืนพู้นเดะ มี มีมื้อนี้วันพระนำก็สิเสี่ยงให้อีก
เสี่ยงฝันจะคืนเกาะ
เสี่ยงมาแล้วสามคืน
เสี่ยงฝันสามคืนไปจะได้บาทเนี่ย
เออ อันลิตนผู้เขาเจ้าโทรมานั่นแหม ผู้เขาเจ้าแบบผู้เขาเจ้าทุกข์คักคักกันแหม อั่น
ครับ
ค่ะ
อันที่เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามีหนี้มีสินจั่งซี้แหม
ค่ะ
เราก็ว่าง่ายเรารุ่นช่วยเขาแล้วแหม <laughs> รุ่น รุ่นช่วยเขาเจ้าแล้วนะ รุ่นให้
ค่ะ
ให้เพิ่นมีโชคเนาะครับเนาะ
เลขมัน ตำตึ้งเนี่ยนะ ให้เลขมัน
ครับ
มันแม่นจั่งซี้นะ
อืม
ให้มัน ให้มันแม่นเด้อ เขาเจ้ามาได้ยินนำจั่งซี้แหมเทิง
จักบาทค่ะมาดาม
ยินนำงวดสุดท้ายเด้อ เว้าก็เว้าเด้อ
เท่าไหร่
โอ้ ยี่สิบห้าจ้ะ
แม่น เอาเว้าสู่
จ้ะ
เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะ
แล้วเราก็เว้าไปหลายบ่ได้เนาะ ผู้เขาเจ้าน่ะเขาเจ้าก็สิ
เออย่านเขาโหมบ่
ย้านเขาหูคักโพด
<laughs> คันเขาโหมคักคันบ่ถือว่าสิเว้าให้เฮาอีกแม่นบ่เฮาก็เครียดเนาะคันมาเว้าให้พี่น้องก็อย่าว่ากันนี่
ดังก็ยากเดะ แม่นจ้ะ ดังก็ยากเดะเดี๋ยวนี้
นั่นแหล้ว ดังก็ยาก
แต่ว่าคนโทรมามีแต่คน มีแต่คนแบบเขาเจ้าทุกข์คักอีหลี
อืม
ครับ
คนหนี้สินก็หลายจั่งซี้นะ
เพิ่นก็อยากปลดหนี้ปลดสินเนาะ
แม่นอยู่
พระธุดงค์ปลดหนี้ผู้ใด
ครับ
โอ้เราก็อยากให้เขาเจ้า
ฟังแล้วมันไผล่ะสิบ่อยากปลด
ครับ
อันนี้เนาะ
มาดามก็เป็นพลอยเป็นทุกข์
แต่ละคนโทรมาบางคนก็จักย่างบ่ได้ บางคนก็
ผู้ป่วยติด
โอ้มีแต่คักคักเลยภายในเป็นร้อยคนที่รับสายไป
ผู้ป่วยติดเตียงว่าซั่นน่ะเนาะ
บ่แม่นธรรมดาเดะ
เนาะ
อืมก็เลย
แต่ว่าที่แน่ๆค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ บ่แม่นเลขข้อยเด้อ ก็เลยว่า
ก็ถือว่าขอบคุณมาดามเล่เนาะพี่น้องที่เพิ่นเอามาแบ่งปัน
จ้ะ
อันนี้บางคนก็คือกันรอคอยมีความหวัง แต่ที่แน่ๆหลังจากที่มาดามได้ตัวเลขแล้วก็คือมีความคิดว่าต้องเอาไปเสี่ยงฝันแน่นอนแม่นบ่
อันแรก แรกแรกก็บ่ได้เสี่ยงหรอก แต่ว่าหั้นฝันเลย ฝันว่าได้บักสีดาหน่วยหนึ่ง แล้วบัดทีนี้ อั่น พออั่น
อ่า
ไอ้ อั่น ไอ้ต่อมาเนาะ ก็เจ๊ตังมาถ่ายมาก็ อั่น เลยถามให้นะ หมายถึงว่าก็มีคนโทรมาถามอะ
ค่ะ
ก็เลยเสี่ยงฝันให้ ก่อนเสี่ยงเราก็นั่งสมาธิซะก่อนเนาะ สมาธิถามซะก่อน ก็คือ ก็เลยฝันเห็นแต่คนแตกแตกบึ้มบึ้มนั่นล่ะ
อื มแสดงว่าเลขที่เขาได้เนี่ย
คิดว่าฝันดีบ่มาดาม ฝันแบบฝันดีบ่ถ้าคนมาหลาย
ฝันคนแตกบึ้มบึ้มจักก็สิบ่เฮบ่ฮาหรืออิหยัง
ครับ อ๋อมันอาจจะมีเฮบ่ครับ
แล้วต่อมาอีกก็ เสี่ยงอีกนะแม่นอยู่บ่ ฝันว่าแตกบึ้มบึ้มเมื่อคืนวันศีลน้อยนั่น เสี่ยงนั่นบัดเห็นปลา ปลามีแต่ตัวงามงามเลยอะเถาะ
เสียงเลขวันศีลนี่เห็นปลา
ครับ
แม่นวันศีลน้อยเมื่อคืน
ได้จับบ่ล่ะครับ
อืม
ไปจับแล้วมีคนเอามาให้พร้อม มีคนเอามาแบ่งพร้อม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
เนี่ยคุณชายมันก็
ผู้ชายเขาเจ้ายืนเอาอยู่หั้นเลยเดะ
แปดหก เอามันก็แปดหกนั่นเด้เด้ตรงกับอันเลขเนี้ยคู่แม่
ผู้ชายยืนเอาอยู่หั้นเลย
ค่ะ
ผู้ชายนั่น
โอ้ยืนอ่ะ
แล้วเขาก็เลยเอามาให้เจ้าของก็เอาแล้ว
เออ เออ
อ่ะตรงกับเด็ก
โอ
เออ
พระ
้
แล้วบัดทีนี้ฮ้วย
อาจารย์นั่นแหละ
คือมาแม่มาฝันแต่จั่งทรงจั่งซี้แท้ ก็คือบ่ว่าเออแม่นแล้ว
ค่ะ
เออใช่แล้วออกแล้ว
<laughs>
เราอยากได้ยินคำตอบจั่งซั้นน่ะนะ
ค่ะ อยากให้ว่าจั่งซั้นเนาะ
แม่นอยากให้ว่าจั่งซั้นนะ
เออ
เราก็บ่ได้ยินคักคักจั่งซั้นแหน่ เพราะว่ามื้อนี้วันพระ มื้อนี้วันศีลเนาะ
แสดงว่าเพิ่นย้ำให้เด้นี่
ยี่ ยังสิถามอีกอยู่เดะเดี๋ยวนี้
แสดง เนี่ยเจ้าสิเสี่ยงอีกแม่นบ่นี่
แม่นยังสินั่ง
มื้อนี้วันพระใหญ่พอ
เสี่ยงอีกคักคักอยู่เดี๋ยวนี้แต่ปานนั้นฮะ
มื้อนี้วันพระใหญ่พอ
วันพระใหญ่
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้า
ปกติค่ะพี่น้องอันมาดามเล่แล้วเพิ่นสิมีเส้นเรื่องตัวเลขได้บ่แม่นโอ้ยตกใจหมด
โอ๊ย
อันเพิ่นสิมีเส้นเรื่องตัวเลขพี่น้อง แต่ว่าก็ถามว่าตามที่แอดเคยมาสัมผัสเนาะเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสื่อได้นะในความรู้สึก
เอา
อันนี้เว้าอีหลีเนาะอาจจากคนที่เคยสัมผัส
ข้อยก็จะว่าฮ้วย เจ๊ตังก็บ่มามันอิหยังว่าติที่ว่าถูกงวดสุดท้ายพอดี
โอ้ยจุดตายตามต่อ
จั่งว่าเว้าให้ ให้เขาเจ้าฟังอยู่เดะ เอฟ ซี เจ้านั่นว่าอั่น
ค่ะ
โอ๊ย เลาก็บังเอิญมาพ้อข้อยก็เขียนให้ เขียนให้
บางคนก็ถามว่าเป็นหยังแต่หกงวดคือบ่บอกก็มันบ่อันนี้เนาะบ่ได้มาหากันเนาะพี่น้อง
บ่ได้เจอกันสรุปแล้ว ก็เพิ่งมาเจองวดสุดท้าย
เพิ่งมานี่ล่ะ ขี่รถไกลมาก็เลยว่าโอ้ยเห็นเห็นเห็นหลายรอบอยู่แต่ว่าหากบ่ได้แวะก็เลยว่าเออพอดีสิซื้อน้ำบางเทื่อก็ฟ้าวเนาะก็กลายไปเลย
เนาะ อืม มันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะ
บังเอิญคักท่านผู้ชม
บ่ยากก็เธอไปตามหาเพิ่นดอกเขางวดนี้สามตัว
โอ๊ยถ้ามันเข้าสามตัวข้อยบ่อยากเว้าให้หมู่เจ้าฟังเดะ
สิตามไปบิณฑบาตเพิ่นอยู่
มีอั่น อั่น เพิ่นว่าข้อยสิดัง ดังอิหยัง
เพิ่นอันเจ้าได้คุยกับเพิ่นบ่
ติด ฮะ
ได้คุยกับเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดเนี่ย
อั่น อีผู้อันนั้นเพิ่น เพิ่นว่าข้อยสิดัง ข้อยสิดังจั่งใดข้อยเฮ็ด อั่น คนติดตามข้อยก็สองหมื่นสองหมื่นอยู่จั่งว่า
เอาฝากช่องติล่ะ
ข้อยสิดัง
อ๋อ
อยู่ซื่อซื่อมาถ่ายข้อยเนาะ ข้อยจักสิว่าจั่งใด
แต่ว่าทีมงานเพิ่นก็เอาไปหลายอยู่เด้
แปดปีบ่ได้ชาติข้อยบ่ได้มา
ทีมงานเพิ่นดูดคลิปไปไหม
ฮะ บอกก็ให้เพิ่นเอาไปบ่แพงดอก
ดูดดูดคลิปไปลงหลายช่องอ่ะ ตอนนี้เขาก็เลยว่า ไปตามเบิ่งอีกแน่นะว่าตัวเลขเพิ่นเปลี่ยนบ่เมื่อกี้มาดามบอกว่าบ่เปลี่ยน
โอ้ เพิ่นบ่กวนเด้อเพิ่นให้มาจั่งใดจั่งซั้นแหม
อืม แต่ว่าถามหาเบอร์โทรบัดนี้ เอฟ ซี มีเบอร์โทรไหมว่าซั่น
เราโอ๊ย เราก็บ่นั่นแหล้ว เราก็
ลบลูกค้าหน่อย
บ่มีเนาะ
คนบ่ให้กวนแหล้ว เว้าถึงว่าเนาะ
ยาไหมคะ เอาอะไรคะสั่งเลยค่ะ
เอาอะไรคะยาย
กินอะไร
ตัวนั้นล่ะ
เอาน้ำส้ม
อ่ะสรุปตัวเลขตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะมาดามก็
เออเพิ่นเพิ่นสิเที่ยวเพิ่นบ่มีเคลื่อนบ่มีหยังเด้อ
ขายของไม่มีเคลื่อน
บอกเพิ่นแหน่ค่ะ อืม
เสียงฝันกับเสียงเรียบร้อยแล้ว
เออ
สรุปเอ่อเลขที่เสียงฝันนี่มาดามคิดว่าเลขฝันกับเลขอันนี้มันอันเดียวกันบ่
โอ๊ย อันเดียวกันแหล้
เอาชา ฮะ
อันเดียวกันแล้ว
อันเดียวกัน
อันอ๋อมีค่ะ
ชาเย็นปั่นค่ะ อ่ะชาเย็น
เอาแก้วหนึ่งใช่ไหมคะเอากี่แก้ว
มาดามเพิ่นขายของพี่น้องเพิ่นขายของก่อน
บลูเบอร์รี่หนึ่งแก้วค่ะ
สรุปก็จะเป็นตัวเลขตัวนี้เนาะมาดามเนาะ
เขาห่มก่อนยาย
แม่นค่ะเพิ่นบ่มีเครื่องเด้เพิ่นบ่เพิ่นบ่มีอันนี้อีกเด้
เขาห่มก่อน บอกครับ
อืม
อ๋อคุณแม่ลงยากค่ะยกหันละแม่
จ้า
อ่าสำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวเลขของพระธุดงค์นะคะ พี่น้องค่ะ
ชาเย็นเพิ่นก่อนใส่ถุงมือก่อน
อ่าเบอร์โทรนี่จะเป็นเบอร์โทรของมาดามเล่นะคะ พระธุดงค์เพิ่นบ่ได้ให้เบอร์นะคะเนาะ
จ้า อัน บ่ค่ะแต่ว่าโทษหลายๆที่บ่รับส่วนหนึ่งเพราะว่าอั่น
ค่ะ
ก็ก็คือเราเสี่ยงให้แล้วนะเราก็บ่อยากไปบอกเขาเจ้าเนาะว่าล้านเปอร์เซ็นต์จั่งซี้นะ
อืม อ๋อค่ะ เสี่ยงให้แล้วก็คือตามคำที่เขาเสี่ยงคือดีเป็นบ่ค่ะ
เราก็ นั่นล่ะจ้ะตามตามที่ฝันนั่นล่ะ
ความหมายคือดี ฝันเมื่อแรกได้เอ็นอีหยังเกาะบักซีดาบ่เห็นบักซีดาบ่
คนแตกบึ้ มๆ โอ้โอ้เห็นบักสีดา
ฝันคืนแรกได้บักซีดา
แม่นจ้ะ
ฝันคืนสอง
ขึ้นสองคนแตกบึ้มๆ
คนสองนี่คืนสองนี่คนแตกบึมบึมแตกอยู่เฮือนเฮานี่บ่
อืม แม่น คนบ่จ้ะคือจั่งแบบอยู่ไสนี่ล่ะ
อยู่ไสก็บ่รู้
จ้ะ
แต่ฮู้ว่าคนหลายคัก
คนหลาย
ปั่นเอาบุญแม่นบ่
แม่นเออประมาณนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คืนที่สาม
ไม่ใช่ตัวนั้น
เสียงเอ่อปั้นพระหน่อยแมันบ่
จ้ะมีฝันเมื่อคืนเห็นปลาฝันฝันเห็นปลา
มามา
ค่ะ
ปลาหลายคัก
สั่งแล้วแม่สั่งบลูเบอร์รี่ให้หนูอะ
เมื่อคืนฝันเอ่อฝันสุดท้ายคือฝันเห็นปลาเยอะมากพี่น้อง
อืม จ้ะ
อ่ากะสิตีว่าปลานี่ก็จะมีโชคเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาปลามาให้บ่คะมาดาม
แม่นค่ะ
อืม แสดงว่าเพิ่นเสียงแล้วตัวเลขของพระธุดงค์นี่ถือว่ามีโชคจ้ะ
วันศีลเนาะวันศีลน้อยกับวันศีลใหญ่เลยบ่รับ แต่ว่ามื้ออื่นน่ะสิรับสายเขาเจ้าอยู่
อ๋อวันศีลบ่รับ
จ้าบ่ของบ่จ้า
เอาข้าสั้นก็ตามนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังไดจังสิโทรมาถามมาดามเล่ดอกนะคะอันนี้ก็สิเป็นคลิปสุดท้ายเด้อแอดแอดจะมาตามให้นะคะ
จ้าโทรมาเด้อ
เพราะว่าถ้าถามแล้วคือตัวเลขพระธุดงค์เนี่ยคือเพิ่นให้ชุดนี้เนาะ
จ้า
มาดามเล่ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
อ่ะพี่น้องย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะย้ำตัวเลขให้เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องค่ะ
บลูเบอร์รี่นี่อันใส่ในบาทซื่อๆบ่จ้า
ครับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
หรือปั่น เอาปั่นค่ะ เอาปั่นหมดเนาะ
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ชาเย็นนี่แก้วหนึงปั่นคือกันบ่คะ
ถูกผิดยังไงอย่าว่ากันเด้อพี่น้องจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ